ท่านใดที่ชอบทานไข่เจียวกรอบๆแบบนี้วันนี้ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าวันนี้ครัวบ้านนอกคนบ้านๆจะมาบอกเทคนิควิธีทอดไข่เจียวอย่างไรให้ออกมากรอบ และกรอบนานน่าทานแบบนี้ไม่ยากเลยครับ วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ หรือว่าใครชอบไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ดได้นะครับ เหยาะน้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่ต้องเยอะนะครับ หรือว่าเครื่องปรุงอย่างอื่น อย่างเช่นผงชูรสผงนัวใส่ลงไปได้ครับ แต่อย่าใส่เยอะนะครับ จากนั้นก็ตีให้ละเอียดเลยนะครับผม ตีให้เนื้อเนียนขึ้นฟองละเอียดแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปลงมือทอดกันเลยครับ เตรียมน้ำมันทอดพอประมาณนะครับ ไม่ต้องเยอะเกินไปแล้วก็อย่าน้อยเกินไปครับ จากนั้นพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ตีซ้ำอีกนิดนึงครับผม ลองหยอดดูหน่อยครับว่าน้ำมันร้อนได้ที่ยัง แล้วก็นำไข่ลงเจียวได้เลยครับ ใส่ไข่ลงไปแล้วครับ ก็ค่อยๆตะล่อมครับ เพื่อให้ไข่นั้นสุกเสมอกันนะครับผม น้ำมันเนี่ยเราใช้น้ำมันปาล์มนะครับ ในการทอดจะได้ฟู แล้วก็ไฟเนี่ยเราใช้ไฟค่อนข้างอ่อนครับ หลังจากที่เราใส่ไข่ลงไปแล้วเนี่ยเราก็ผ่อนไฟนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลาทอดสักพักหนึ่งครับ การทอดไข่เจียวให้ออกมาฟูกรอบน่าทานสำคัญมากๆเลยเราต้องค่อยๆทอดใจเย็นๆนะครับ พอด้านล่างเริ่มเหลืองแล้วก็กลับด้านได้เลยนะครับผม เราจำเป็นจะต้องใช้ไฟค่อนข้างอ่อนในการทอดนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลาทอดประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปจะทำให้ไข่ของเรานั้นด้านนอก อาจจะไม่เกรียมแล้วก็อาจจะมีรสขมได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไฟค่อนข้างอ่อนแล้วก็ใจเย็นๆค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าไข่ของเราจะฟูกรอบนะครับ กลับด้านไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเหลืองกรอบครับ เอาละครับ ก็ทอดประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับผมก็จะออกมาสีเหลืองประมาณนี้นะครับผมอย่าทอดนานเกินไปนะครับ ถ้าทอดนานอาจจะทำให้ไข่เจียวของเรามีรสขมได้นะครับ ประมาณนี้กำลังสวยเลยครับ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะนำไข่เจียวของเรามาพักบนหลังกระชอนแบบนี้ทำแบบนี้ไข่เจียวจะเป็นรูปโค้ง และจะทำให้ไข่เจียวของเรานั้นมีความกรอบสำคัญไม่อมน้ำมันน้ำมันก็จะตกลงไปด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็นำไข่เจียวกรอบๆของเรามาวางบนข้าวสวยร้อนๆราดซอสพริกลงไปสักหน่อยก็ทานได้แล้วครับแต่ถ้าจะให้ดีครับแนะนำเลยนะครับผมผัดกะเพราราดบนข้าวสวยแล้วก็ตามด้วยไข่เจียวกรอบๆแบบนี้เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วครับผมแบบง่ายๆครับ มาฟังเสียงไข่เจียวกรอบกันครับว่ากรอบขนาดไหนครับ นี่ครับ กรอบมากๆเลยนะครับผมกรอบทั้งนอกและในด้วยนะครับ เมนูนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ชอบทานไข่เป็นชีวิตจิตใจนะครับใครชอบทานไข่เจียวเนี่ยก็วันนี้ห้ามพลาดนะครับลองนำสูตรนี้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปทำทานดูได้นะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ